สวัสดีค่ะ พบกับโครงการดีๆ ทำเลดีๆนะคะ บนถนนบ้านกล้วยไทรน้อยอ่าวันนี้เปิ้ลนะคะ เจ้าหน้าที่ปรึกษางานขายโครงการ วันนี้เปิ้ลจะมานำเสนอแบบบ้านเวสต์มินสเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นแบบบ้านมาตรฐานของโครงการเลย และที่สำคัญนะคะ ในส่วนตรงนี้อ่าจะเป็นที่ดินแปลงใหญ่ที่สุดในโครงการเลยนะคะ ขนาดที่ดิน ใหญ่ถึง สี่สิบแปด ตารางวาเลยนะคะ รองรับการต่อเติมในอนาคตหรือสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาดูด้านในนะคะ เดี๋ยวเชิญด้านในได้เลยค่ะ เรามาพบกับด้านในบ้านเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้บริเวณกว้างมากนะคะ ในส่วนตรงนี้อ่าในมุมตรงนี้นะคะ จะสามารถวางทีวีได้เลยนะคะคุณลูกค้า อ่าแล้ว แล้วก็จะมีห้องน้ำนะคะ ในส่วนซ้ายมือนะคะ สังเกตจะมีระเบียงนะคะ เปิดออกเพื่อที่จะรับลมได้ สังเกตด้านข้างนะคะ พื้นที่จะไม่ได้ติดกับผนังบ้านของหลังอื่นนะคะที่นี่ ถัดมานะคะ ในส่วนตรงนี้จะเป็นห้องด้านล่าง รองรับสำหรับผู้สูงอายุนะคะ มีกระจก มีหน้าต่างนะคะ สามารถที่จะมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ในส่วนด้านหลังนะคะ เราทำเป็นพื้นที่โล่งให้นะคะ รองรับการต่อเติมทำครัวนะคะ พื้นนะคะ ก็คือลงเสาเข็มให้เรียบร้อยแล้ว เท่าตัวบ้านเลย ผนังก็มีสูงให้ สองเมตรห้าสิบ เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้ ค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาชมด้านบนนะคะ ค่ะ ในส่วนชั้นบนนะคะ สามารถที่จะรองรับ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นห้องนอนที่สามนะคะ สามารถที่จะวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ และเตียงขนาด king size พร้อมพื้นที่ต่อเติมในส่วนการตกแต่ง ถัดมาจะเป็นห้องนอนที่สามนะคะ สามารถที่จะวางเตียงได้ถึงขนาด ห้า ฟุตเช่นกันนะคะ ค่ะสำหรับห้องนอนนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดในส่วนของแบบบ้านไทป์นี้นะคะ สามารถวางเตียง king size ได้เลย และในส่วนพื้นที่ว่างหน้าห้องน้ำนะคะ คุณลูกค้าสามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเป็น built-in นะคะ ในส่วนตรงนี้สังเกตด้านซ้ายนะคะ จะมีหน้าต่าง bay window นะคะทำให้มองวิวด้านนอกได้สวยงามนะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเปิ้ลพาดูแบบบ้านเวสต์มินสเตอร์นะคะที่มีฟังก์ชันสี่ห้องนอนสามห้องน้ำนะคะสองที่จอดนะคะหากคุณลูกค้านะคะสนใจที่จะเข้าเยี่ยมชมบ้านนะคะก็คือติดต่อเปิ้ลได้เลยนะคะในส่วนตรงนี้และที่สำคัญถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะพร้อมที่จะมีบ้านนะคะสามารถที่จะเตรียมเอกสารเข้ามายื่นกู้ได้เลยนะคะอย่างเช่นนะคะจะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะสลิปเงินเดือนนะคะย้อนหลังสามเดือน statement ย้อนหลังหกเดือนนะคะเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวเปิ้ลให้คำปรึกษาเบื้องต้นได้ก่อนเลยนะคะในส่วนตรงนี้และที่สำคัญนะคะที่ดินหลังนี้หลังใหญ่มากเลยนะคะสามารถที่จะทำเรื่องยื่นกู้ได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้สำหรับในการตกแต่งนะคะสำหรับวันนี้เปิ้ลขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะหากสนใจติดต่อเปิ้ลได้เลยนะคะเบอร์ตรงที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ นะคะแล้วพบกับเปิ้ลนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ